ดูกันซิว่าตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ดวงของคุณเป็นยังไง ให้เลือกไพ่ 1 2 3 แต่ผมยังไม่บอกหรอกนะไอ้1 2 และ 3 เนี่ยมันเป็นไพ่อะไร ตั้งจิตตั้งใจดีๆ แล้วเรามาลุ้นกันว่าการที่ดวงดาวย้ายของคุณรับพรเรื่องไหน ดวงของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์นิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าวันนี้คุณจะได้รู้แน่นอน มาเรามาเริ่มกันเลย สำหรับใครก็ตามที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ดาวศุกร์บ่งบอกถึงการลุยครับ การฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะฮะไม่ว่าคุณทำอะไรจะไม่มีอุปสรรคอะไรมากีดขวางคุณนะครับ ไม่ว่าเรื่องของความรัก การงานหรือการเงินก็ตาม แต่ต้องบอกว่าต้องเหนื่อยหน่อยแหละ แต่คุณจะได้มาซึ่งความคุ้มค่าที่คุณเหนื่อยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะงานหรือเงินก็ตามนะ นี่คือพรจากดาวศุกร์1อันแล้วนะครับผมสำหรับใบที่2นะครับ มาดูกันซิว่าถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้นะครับอัศวินถ้วย สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ถ้าคุณแอบชอบใครคุณพูดไปเขาจะอาจจะชอบคุณด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะยิ่งดีขึ้น เพียงแค่พาเขาไปเที่ยวบ้างเนาะเขาอยากจะไปเที่ยวเขาอยากจะไปพักผ่อนในที่ที่เขาอยากจะไปแค่นั้นเองนะ ส่วนถ้าขายงานนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นเซลล์เป็นแม่ค้าหรืออะไรนะครับ ค้าขายอะไรจะคล่อง แต่ต้องกล้าพูดหน่อยกล้าแสดงออกหน่อยแม้กระทั่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์ TikTok หรืออะไรต่างๆ ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ และถ้าเกิดใครที่ได้ใบสุดท้ายคือใบที่ 3 คือ Temperance ไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายอะไรแค่ไหนนะครับ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี และจะเรียบร้อยในทุกๆเรื่อง เขาเรียกว่าหยินและหยางนั่นเองก็คือปรับเข้าสู่ความสมดุลทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสิ่งที่คุณเหนื่อยมานานในที่ผ่านมานะครับ มันจะค่อยๆเข้าที่ และอะไรก็ตามที่คุณกำลังคาดหวังว่ามันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้รวมถึงในเรื่องของงาน การย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนที่ทำงานนะครับ ย้ายบ้าน เดินทางไปเที่ยวไปต่างประเทศหรืออะไรนะครับ การย้ายของดาวศุกร์ครั้งนี้ใครที่ได้ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าสมดุลชีวิตจะกลับมาอีกครั้ง ดวงกำลังจะดีขึ้นในหลายๆด้าน บอกเลยว่าถ้าใครได้ใบนี้นะ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันซิว่าใช่ใบที่คุณได้หรือเปล่า มาดูกัน และนี่คือโฉมหน้าใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 ดูซิว่า พรของดาวศุกร์ที่ให้กับคุณ คุณได้เรื่องไหนบ้าง ถ้าคุณเชื่ออย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริง ใครได้ใบนี้โคตรปังเลย แต่ใบนี้ความรักโคตรดีเลย ใบนี้งานโคตรรุ่งเลย เชื่อผมและคุณจะเฮง